การทำวัดสวดมนต์เย็น ก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ให้เรา พักผ่อน ทางอิริยาบถนิดหนึ่งประมาณสัก 4-5 นาที เพื่อให้เกิดความพร้อมในการที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไป ในวันพระ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ที่เราชาวพุทธทั้งหลายก็ได้ขวนขวาย ก็ได้กระทำกิริยาที่เป็นบุญกิริยาที่เป็นกุศล เป็นการกระทำ ทำความดีเดิม เพิ่มเติมความดีใหม่ คำว่าทำความดีเดิมนั่นก็หมายความว่า เราทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีความดีเดิม ความดีเดิมก็หมายถึงการกระทำที่เป็นบุญ ที่เป็นกุศล ที่ได้กระทำให้เราได้มีโอกาส ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็เรียกว่าความดีเดิม ความดีเดิมแล้วก็มาเพิ่มเติมความดีใหม่ มาเพิ่มเติมความดีใหม่ในแต่ละวัน โดยเฉพาะในวันพระเป็นวันที่เราชาวพุทธทั้งหลาย ก็จะเป็นการตื่นตัวในการสละเวลา มาทำบุญ ใส่บาตรหยาดน้ำหมายทานรับศีล หรือบางท่านก็จะมาถือศีลอุโบสถศีลแปด ในความจริงนะเราก็คงจะเข้าใจในเรื่องความเป็นจริงนะว่า วันไหนๆไม่สำคัญถ้าวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน แม้เมื่อรืนนี้พรุ่งนี้จะดีอย่างไร ก็ไม่สำคัญถ้าวันนี้ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เป็นวันพระสำหรับเรา แม้ว่าจะเป็นวันประเสริฐเป็นวันฤกษ์ยามดีก็ตาม อาจจะเป็นวันพระก็ตามแต่ถ้าเรามีความคิดไม่ดี ยังคิดเป็นพิษยังคิดเป็นภัย ยังพูดให้เป็นพิษยังคิดให้เป็นกรรม ยังทำให้เป็นโทษยังโกรธให้เป็นภัย และก็ยังใจให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ใช่วันพระของเรา มันไม่ใช่วันสมณะไม่ใช่วันวาระไม่ใช่วันประเสริฐของเรา นั้นวันใดเวลาใดก็ตามนะที่เราได้กระทำกายวาจาใจของเรา ให้โน้มมาทาง เมตตา มาทางกรุณามาทางมุทิตาอุเบกขาต่อผู้อื่นต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความเข้าใจ ในเรื่องความเป็นไป ของสิ่งต่างๆใน การขบคิดในโครงสร้างของความคิด ให้มันถูกอยู่ในลักษณะของ การไม่เบียดเบียนในลักษณะของโอวาทของพระพุทธเจ้าของเรา ที่เราได้ฟังเมื่อกี้ที่เราได้สวดเมื่อกี้ เป็นเป้าหมายเป็นอุดมการณ์ ของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า สัพพปาปัสสะอาการนัง ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง เราต้องย้ำเข้าไปอีกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ก็คือไม่ว่าจะบาปเล็กบาปน้อยบาปในที่ลับบาปในที่แจ้งบาปในสิ่งที่ เราคิดว่ามันไม่ สำคัญ หรือเราคิดว่ามันไม่น่าจะบาปอย่างนี้ ถ้าเป็นคำสอนคำนี้สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงเนี่ยแม้แต่ความคิดเนี่ย ความคิด มันก็สามารถที่จะเป็นแดนเกิดแห่งบาป เป็นรอยร้าวเป็นรอยขุ่นมัว เป็นความเศร้าหมองของจิตแล้ว ในการแค่เราคิดปรุงแต่งคิดไม่ดี บางสิ่งบางอย่างคิดอิจฉาคิดโกรธคิดหงุดหงิด คิดไม่พอใจอย่างนี้มันก็เรียกว่าบาปทั้งปวงอยู่แล้ว เพราะนั้นจะบาปเล็กบาปน้อยมันก็บาปเหมือนกับเราจะกินมากกินน้อยก็ชื่อว่ากิน อยากจะอ่านน้อยอ่านมากก็ชื่อว่าอ่านจะสวดน้อยสวดมากก็ชื่อว่าสวด อาจจะหลับน้อยหลับมากก็ชื่อว่าหลับ จะตื่นน้อยตื่นมากก็ชื่อว่าตื่น จะปฏิบัติมากปฏิบัติน้อยก็ชื่อว่าปฏิบัติจะบาปเล็กบาปน้อย บาปใหญ่ก็ชื่อว่าปฏิบัติจะสุขมากหรือสุขน้อย ก็ได้ขึ้นว่า สุข จะทำมากทำน้อยก็ได้ชื่อว่าทำ ฉะนั้นนะบาปทั้งปวงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเรา ท่านจึงเป็นพุทธสโนวาท ให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ คำนึงถึงตรงนี้สัพพปาปัสสะอาการนัง การละเว้นการละเว้นเจตนาละเว้นที่จะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนในตนเองในครอบครัวในสังคมในสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นการละเว้นท่านไม่ได้ห้ามนะแต่ท่านบอกใช้คำว่าละเว้น ให้ละเว้น ละเว้นจากสิ่งที่มัวหมองละเว้นจากสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม เมื่อเราสามารถละเว้นแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนต่อไป กุศลสูปสัมปทา พยายามทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อม ด้วยกายด้วยวาจาในที่ลับในที่แจ้งต่อหน้าและลับหลังจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้เรานั้นพยายาม กลั่นกรองพยายามที่จะคุ้นเคยกับศีลชินกับทาน ในการที่เราจะ คอยอนุโมทนายินดี กับคุณงามความดีของผู้อื่น ที่เขากระทำคุณงามความดี เล็กๆน้อยๆในการที่เราจะยกมืออนุโมทนาสาธุเนี่ย มันก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลายแม้แต่ลูกหลานที่ดูอยู่ใน โซเชียลในขณะนี้ก็ตาม แม้ลูกหลานจะอยู่ในที่ทำงานจะอยู่ในบนรถเดินทางกำลังกลับอยู่ถ้าหากว่ายกมืออนุโมทนาสาธุด้วยจิตบริสุทธิ์ ก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งแห่ง บุญบารมีได้ชื่อว่าการอนุโมทนามัย การอนุโมทนามัยพลอยยินดีกับบุคคลที่สร้างคุณงามความดีนั่นเขาเรียกว่าให้เรานั้นได้เกิดกุศล หรือกุศโลบายหรือเข้าใจในการที่จะทำกุศล ให้มันถึงพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเห็นใครทำดีไม่ว่าจะเห็นพระสวดมนต์ไม่ว่าจะเห็นคนทั้งหลายได้ข่าวว่า บุคคลคนนี้ได้สร้างคุณงามความดีตรงโน้นช่วยเหลือคนนั้น ไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยภัยแล้งไปช่วยไฟไหม้ไปช่วยคนพิกลพิการไปช่วยคนตกทุกข์ได้ยากแค่ได้ยินข่าวตามหน้าโทรศัพท์ตามหน้าโทรทัศน์ตามข่าวเกิดความปิติยินดีเกิดความยินดีอนุโมทนาตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญ เป็นบุญที่เกิดจากการไม่ต้องเสียทรัพย์ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง เพียงแค่เราเข้าใจที่จะเอาบุญ อันนี้เป็นบุญง่ายๆก็เรียกว่ากุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมจะทำมากทำน้อย เราก็ค่อยๆสะสมไป สะสมคุณงามความดีให้ใจมันคุ้นเคยกับศีลให้มันชินกับทานและนั้นก็เป็นการบริหารจิตของเรา จะจิตตปริโยทัปปนังก็จะก้าวเข้ามาสู่การชำระจิตของตนให้มันขาวรอบ มันขาว ให้มันขาวให้มันค่อยๆซักให้มันค่อยๆขูดค่อยแงะ ค่อยเคาะในสนิมในจิตในใจที่มันเป็นกิเลสตัณหา ถ้าเราหมั่นสำรวจตรวจตราดู จิตอยู่ใจของเราเนี่ยเหมือนเราส่องกระจก เมื่อเราส่องกระจกเราก็จะเห็นข้อผิดพลาด บนใบหน้าของเรามีริ้วรอยอะไรที่ไม่พึงประสงค์ ที่มันผุดเกิดขึ้นมาตรงไหนที่ไหน เราก็รู้จักและเราแก้ไขปัญหาตรงนั้น ในการชำระจิตของเราเราก็ตรวจตราดูนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา สอดส่องดูจิตดูใจของเรานะว่ามันยังมีจุดด่างจุดด้อยที่ไหนบ้าง เราก็พยายามที่จะ ชักฟอกจิตตรงนั้นเข้ามาสู่กระบวนการของการชักฟอก เหมือนกับเราซักเสื้อผ้าของเราเนี่ยเราก็รู้ว่าจุดไหนมันด่างจุดไหนมันดำจุดไหนที่มันซักออกยากเราต้องหาวิธี ไอ้จุดไหนที่มันติดน้ำมันจุดไหนที่มัน ไปโดนเอา ยาง ตะนอย หรือว่าไปโดนยางที่มัน ซักออกยาก เราแค่เอาชักฟอกไปถูก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่ามันติดแน่น เราก็ต้องหาวิธี ต่างๆที่จะทำให้ ยางตรงนี้หรือที่มันเปื้อนตรงนี้มันออกด้วยวิธีการต่างๆ ตอนนี้เรายังหารู้จักวิธีในการที่จะทำให้เสื้อของเราสะอาด ตอนนี้การซักเสื้อการซักผ้ามันมีกรรมวิธีที่ไม่มาก แต่การซักจิตซักใจตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้กระบวนการ แล้วมันก็ต้องใช้วิธีกรรมวิธีการที่แยบยลและก็ เรียกว่าอาศัยตัวปัญญา อาศัยตัวรู้ทันตรงนี้เข้ามาเป็นเครื่อง ชักพอกจิต โดยเฉพาะสติตรงนี้ เป็นปุ่มสตาร์ทที่จะเริ่มเครื่องเข้าไปชักฟอกจิตของเรา ตอนนี้ก็เรียกว่าสติตะปริโยทปนัง การที่จะทำให้จิตใจของเราให้มันขาวรอบอยู่เสมอ เมื่อจิตใจของเรามันขาวรอบ จิตใจของเรามันขาว จิตใจของเรามันเป็นปกติ จิตใจของเรามันพอดี อันนี้เราก็จะไม่ ต้องอยู่กับความทุกข์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขได้ เพราะใจของเรามันเข้าใจตรงนั้น มันเข้าใจในกระบวนการตรงนี้ มันเข้าใจต่อทันต่อโลก หรือเรียกว่าโลกธรรมทั้ง8 ในโลกธรรมทั้ง8 ที่คนทั้งหลายต้องแสดงลีลาไล่ลำ ทำทีท่าไปกับโลกธรรมทั้ง8 ที่เราอยู่ในโลกตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะสามารถที่จะทำให้เรามีความสุขนะ มีความสุขอยู่กับการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ว่าเรารอคอยให้ กาลเวลา คล่าเอา ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าอยู่รอให้ กาลเวลานำพาให้เราตายไป โดยไร้ค่า เราไม่มีอะไร ไปกับกาลและเวลา ฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญ พรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีสำหรับพวกเราหรือไม่ ถ้ามีอีกแล้ว มีแต่ในขณะนี้ทำจิตของเราเนี่ยให้มันปล่อยวาง ทุกขณะจิตในการประพฤติปฏิบัติคือขณะแห่งการหลุดพ้น ทุกขณะจิตแห่งการปฏิบัติ ทุกขณะจิตแห่งการมีสติ ทุกขณะจิตแห่งการมีสมาธิ ทุกขณะจิตแห่งการมีปัญญา นั้นคือทุกขณะแห่งความหลุดพ้น ขึ้นอยู่กับว่าใครจะค้นพบ ใครจะมีความพยายาม ใครจะมี ความขวนขวายในการที่จะออกจากทุกข์ได้มากกว่ากันนะใครจะติดสุขโลกียสุขหรือใครจะ หา วิธีในการออกจากทุกข์ออกจากบ่วง ออกจากบ่วงออกจากเครื่องพันธนาการ ได้มากกว่ากันเท่านั้นเองให้อยู่ขึ้นกับปัญญา นั้น ทุกวันนี้อยู่ที่ตัวใครตัวมัน โตไผโตมัน อยู่ที่ตัวใครตัวมันใครสำนึกทัน ใคร ตื่นตัวได้ทัน คนนั้นก็ถือว่าโชคดี ฉะนั้นไม่ต้อง ถามว่าอายุเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าคิดได้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง ตรงนี้มันอยู่ที่คิดได้เมื่อไหร่ จะอายุ100 ปี1,000 ปีก็ตามถ้าหากไม่มีความเพียรพยายาม เพียรเพ่งเผาผลาญกิเลสตัณหาไม่มีขันติไม่มีความอดทน ไม่มีการประพฤติปฏิบัติไม่รู้ความเปลี่ยนแปลง การมีชีวิตอยู่100 ปีก็ไม่มีประโยชน์สู้พวกเรา ที่อยู่โดยไม่ประมาท มีความเห็นความเกิดความดับ มีความเห็นความเปลี่ยนแปลงเข้าใจ อยู่ตลอดเวลาแม้แต่เพียงวินาทีเดียว ก็มีความสุข ก็ประเสริฐประเสริฐสุด นั่นคือความหมายของพระศาสนาที่พวกเราทั้งหลายพยายาม ที่จะให้คนทั้งหลายได้เข้าใจให้มากๆพยายามลดความร้อนพยายามลดการบั่นทอน ความทุกข์ในจิตในใจ ของลูกหลานสายบุญสายบารมีตลอดทั้งตนเองนี้ให้มากที่สุด เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์นะครับพวกเขาบอกว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้ มันมีแต่ความร้อน แต่ที่มันรู้สึกเย็นเพราะว่าความร้อนมันลดลงต่างหากพระอาทิตย์นี่มีแต่ความร้อน แต่ที่รู้สึกว่ามัน เย็นลงก็เพราะว่า ความร้อนมันลดลง ยิ่งความร้อนลดลงมากเท่าไหร่ ความเย็นมันก็ปรากฏมากเท่านั้น ฉะนั้นทางพระพุทธศาสนาก็บอกว่าการเกิดเป็นทุกข์ทั้งปวง ที่เรามีความสุขไปบ้าง ที่เรารู้สึกว่ามีความสุขบ้างเพราะว่าความทุกข์มันลดลงหรือว่าเราตั้งจิตอยู่ในอารมณ์ ที่ยังไม่มีอะไรมาปรุงแต่ง เราอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันรู้เท่าทัน หรือได้ในสิ่งที่เราปรารถนา จึงทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแท้จริงแล้วน่ะ มันเป็นแค่ มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เรามีความสุข สักพักหนึ่งมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นมาอันนั้นโลกนี้มีแต่ความร้อนธาตุกายสังขารของมนุษย์เหล่านี้มีแต่ความทุกข์ แต่ที่เรามีความสุขขึ้นมาบ้างเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าใจดังนั้นเราใครเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติใครเข้าใจในเรื่องจิตของตนเอง ใครสามารถชำระจิตของตนเองได้มากเท่าไหร่ความ ร้อนความเร่าความกระวนกระวายใจมันก็จะลดลงมากเท่านั้น ลดลงมากเท่าไหร่ความสุขก็จะบังเกิดขึ้นกับเรามากเท่านั้น นั้นวันนี้ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายขออนุโมทนากับลูกหลาน ที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ก็ตามขอให้ลูกหลานสายบุญบารมีทุกท่าน ทุกดวงจิตทุกดวงใจจงมีส่วนแห่งบุญบารมีในวันพระในวันนี้ที่คณะสงฆ์วัดจำปาสะเอิงตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกา และ ผู้ที่ร่วมกันทำวัดสวดมนต์ภาวนาครั้งนี้ก็ขอให้ลูกหลานสายบุญบารมีทุกดวงจิตทุกดวงใจขอจงมีส่วนแห่งบุญบารมีได้พ้นจากทุกโศกโรคภัย พยันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ที่เจริญงอกงามในศีลในธรรมเจริญในมรรคในผลนิพพาน จงทุกดวงจิตจงทุกดวงใจจงทุกท่านจงทุกคนด้วยเถิด อันธรรมยังอุทิฏฐานทิฏฐานคาถาโยปนามาเส
อิมินาปุญญ
ปุญญกรรมเม
กัมเมนะอุปัชฌายา
นะอุปัชฌายา